春天的广州，春和景明，繁花似锦。同法国总统马克龙
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหารือแบบไม่เป็นทางการกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส
举行。习近平热情欢迎马克龙访问广州，表示很高兴同马克龙总统再次相聚畅谈。
ที่เมืองกว่างโจวมณฑลกวางตุ้ง ผู้นำทั้งสองร่วมชมสวนหลิงหนานและดื่มชา
两国元首在庭园散步。
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวว่าการจะเข้าใจจีนในปัจจุบันจะต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ของจีนก่อน
习近平指出，了解今天的中国，要从了解中国的历史开始。
โดยกล่าวถึงเมืองกว่างโจวว่าเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายไหมทางทะเลเมื่อกว่าพันปีก่อน
广州是中国策源地和中国改革开放的，
และได้รับการพัฒนาให้เป็นเมืองที่ทันสมัยเมื่อร้อยปีก่อน
广州就是海上丝国进步的大门。
มีการสร้างพื้นที่นี้ให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
四十多年前，一条经济特区建设之路。
จนถึงปัจจุบันเมืองนี้เป็นเมืองต้นแบบของการพัฒนาคุณภาพสูง
现大湾区建设继续在高质量发展方面
เป็นเมืองที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาพื้นที่อ่าวกวางตุ้งฮ่องกง
发合作关键。
มาเก๊า
马克龙介绍了中国式现代化的本质特征和核心要义，
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวด้วยว่า ฝรั่งเศสยินดีที่จะเข้าร่วมงานแสดงสินค้านำเข้าและส่งออกของจีนที่เมืองกวางโจว
强调指出，中国正在全面推进中国式现代化，
และงานแสดงสินค้านำเข้านานาชาติที่เซี่ยงไฮ้ เพื่อขยายความร่วมมือระหว่างจีนและฝรั่งเศส
这是中国通过一次次改革开放和创新和领土完整等核心利益，
ขณะที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงก็กล่าวว่า
加强技术、人工智能等科技。
ฝรั่งเศสพร้อมที่จะสานต่อความร่วมมือด้านต่างๆ
循着高山，习近平和马克龙来到白云村。
ทั้งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่า
习近平指出无限的方向。
ฝรั่งเศสจะร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับจีน
很高兴我们在中法、中欧关系
เพื่อแก้ไขวิกฤตต่างๆ
以及精心安排，
ประธานาธิบดีฝรั่งเศสกล่าวด้วยว่าการพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองที่ลึกซึ้งระหว่างกัน
我们的交流友好深入大发展。习近平邀请马克龙共进晚餐，
ทำให้เข้าใจประวัติศาสตร์อันยาวนาน และวัฒนธรรมที่งดงามของจีน
双方继续就共同关心的问题深入合作。
รวมถึงแนวคิดของการปกครองของจีนสมัยใหม่ได้ดีขึ้น
我愿同你推动中法全面战略伙伴关系提升至新高度。
ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างฝรั่งเศสและจีนให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
马克龙表示，我愿同习近平主席继续保持密切战略沟通，期待并欢迎习主席明年再次访问法国。双方发表了中法联合声明。王毅、秦刚等参加上述活动。